โรงพยาบาลลานนา ร่วมออกบูธตรวจสุขภาพ วันสถาปนาธนาคาร ห้าสิบสี่ ปี ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาเชียงใหม่ นางศิวพร ปิยวงศ์ไพบูลย์ ผู้จัดการสาขาเชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรมสัปดาห์วันออมแห่งชาติ วันสถาปนาธนาคาร เนื่องในโอกาสครบรอบ วันสถาปนา ธกสครบรอบ ห้าสิบสี่ ปี ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา จึงได้จัดกิจกรรมในรูปแบบการออมเงิน และจัดกิจกรรมโครงการเกษตรสุขภาพดี ทวีสุข และกิจกรรมอื่นๆ ในระหว่างวันที่ สองถึงสิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาเชียงใหม่ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีทีมโรงพยาบาลลานนา ได้มาร่วมออกบูธตรวจสุขภาพเบื้องต้น และประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ ความเข้าใจ ในเรื่องของสุขภาพ พร้อมให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ แก่ผู้มาร่วมงาน นำทีมโดย นางจิรารักษ์ จันกระจ่าง หัวหน้าแผนกสื่อสารการตลาด วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน